สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำสกุชชี่นะ เป็นรูปหมูเด้งนะครับ ชุดนี้ ผมก็ซื้อมายกแผงนะ ครึ่งโหลครับ เห็นไม่อยู่แผงเดียวนะ อ่า เป็นแผงสุดท้ายด้วย ก็เลยได้มาห้าแบบ อ่า ครับ เพราะว่าอีกแบบหนึ่งมันซ้ำกันนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแบบแรกดีกว่า อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปหมูเด้ง ถือรูปหัวใจนะครับ อืม เออ ผมว่าเหมาะเป็นของขวัญให้วาเลนไทน์นั่นเนี่ย ถือหมอนหัวใจด้วยครับ บีบได้นะ ชุดนี้คือก็คือรูปได้ อ่ะ มาดูแบบที่สองกันบ้างก็คือแบบอ้าปาก แลบลิ้น เออ ตัวนี้จะออกสีน้ำตาลนะครับ ก็มีอยู่สองสีนะ คือสีเทาเข้มกับสีน้ำตาลอ่อน เออ ก็มาอยู่ในถุงตะข่ายนะ เราก็แกะออกมาได้นะครับ ก็แกะออกมาได้นะ แต่อยู่ในถุงตะข่ายเวลาพกพามันก็จะสะดวกดีกว่ามากเลย อ่ะ มาดูแบบที่สามกันบ้าง แบบที่สามนี้ก็ใส่ชุดคอสตูมนะ ออกรูปก็อกซิล่า อ่า อันนี้ใส่ คือใส่แต่หมวกนะ คือมันไม่ได้ใส่ทั้งชุดน่ะ อ่า รู้สึกว่าชุดนี้คือรูปค่อนข้างนานนะ คือแต่บีบแล้วเหมือนมีลมออกด้วย อืม อันนี้ใส่หมวก <laughs> น่ารักดีนะ ชุดนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน แต่ว่าเป็นแบบตัวที่ซ้ำกันนะ ตัวนี้ อ่า เป็นแบบอ่าท่ายืนธรรมดานี่แหละ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ บีบ บีบให้แน่นๆไปเลยครับ ยังไง ก็คือรูปนะ แต่อาจจะช้าสักนิดนึงชุดนี้ อืม อ่ะ มาดูแบบสุดท้ายกันบ้าง อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นรูปท่ายืนโพก อ่า โบกมือนะ ชุดนี้ เป็นสีเทาครับ รู้สึกว่าหางยาวไปหน่อยนะเนี่ย อ่า สีเทาแล้วก็ตรงส่วนที่เป็นท้องกับแก้มนี่จะเป็นออกออกอมชมพูนะ เออน่ารักดี ก็ลองไปหาเดินดูตามร้านขาย ของ ร้านขายของชำนะครับตามหน้าโรงเรียนนะมาเป็นถุงอย่างนี้แหละครับเป็นของเล่นแผงเอา อันนี้ผมก็ได้ซ้ำนะ มีอยู่ห้าแบบที่หามาได้คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ